สาวรุ่นพี่ ลุงชัยเล่าเรื่อง ณ หมู่บ้านเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่ง อาชีพเกษตรกร ก็มีการเพาะปลูก ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกพริก แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ คือพูดง่ายๆไม่พอกินพอใช้ ต้องติดหนี้ติดสิน ชีวิต ก็ลำบากยากแค้นแสนเข็ญ วันหนึ่ง พี่ชาย ก็มาเยี่ยมที่บ้าน พี่ชายเนี่ยเป็นพี่ชายของพ่อ มาจากต่างจังหวัด มาเยี่ยมน้องชายที่บ้าน ก็มาถึงก็คุยกันสัพเพเหระ ด้วยความรักความคิดถึงพี่น้องมาเจอกันก็ ถาม ถึงความเป็นอยู่ การทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็ได้รู้ว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพของน้องชายนั้น ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเงินทองก็หายากลำบาก ก็ชวนว่าไปอยู่กับพี่ไหมล่ะ พี่อยู่ในตัวเมือง เราเปลี่ยนอาชีพมาทำมาค้าขายก็ได้นี่ พี่ก็มีที่ทาง ที่ทางนั้นก็เหมาะในการทำมาค้าขาย ส่วนน้อง ก็มีฝีมือในการทำอาหาร พี่คงคิดว่า คงจะไปได้สวย น้องก็ ตกลงปลงใจ ว่าจะไป เพราะว่าถึงอยู่ทางนี้ก็มันไม่ดีแล้ว อยู่ไปก็หนี้สิน มากล้นพ้นตัว ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอ้อยคนข้างบ้าน เขาไปด้วย นิสัยใจคอก็นิสัยดีใจคอดีรูปร่างหน้าตาก็ดี เจรจาก็เก่งอ่อนหวานทำอาหารเก่งด้วย ไว้วางใจก็ได้ เมื่อเข้าไปถึงในตัวเมือง ก็เริ่มทำการ จนสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เป็นร้านขึ้นมา ไปซื้อของมาขาย สถานที่ขายนั้น มันอยู่ใกล้กับ คิวรถ เป็นคิวรถเมล์ แล้วก็คนก็มากหน้าหลายตา มีรถเครื่องรับจ้างรถสามล้อถีบ แล้วก็มีรถตุ๊กตุ๊ก มากมาย ร้านที่ขายก็ขายข้าวแกง ขายก๋วยเตี๋ยวขายสุราขายเบียร์ขายน้ำชากาแฟ ขายของเหล่านี้แหละ ขายมานานก็เป็นหลายปีว่างั้น ก็วันหนึ่งพ่อก็เรียก ลูกชาย ชื่อว่าไอ้ศักดิ์ บอกไอ้ศักดิ์ว่าพ่อจะกลับบ้านสัก4-5 วันนะพ่อแม่ก็ต้องกลับบ้านไปธุระ ให้ไอ้ศักดิ์กับอ้อย ช่วยกันทำงาน อย่าหยุดร้านนะเสียรายได้ ศักดิ์ก็รับปาก และก็ทำงานกันต่อพ่อก็กลับบ้าน ในคืนนั้น ศักดิ์กับพี่อ้อย ก็ชวนกันไปเที่ยวงานประจำปีของตัวจังหวัด ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านนัก เมื่อไปเที่ยวงานก็ดูโน่นดูนี่ไปตามประสาคนหนุ่มคนสาว เดินไปเรื่อยเปื่อย พอถึงเวลาหิวพี่อ้อยก็เดินเข้าไป ในร้านขายอาหาร พี่อ้อยเข้าไปสั่งเหล้าสั่งเบียร์กิน ศักดิ์ก็เข้าไป แต่ศักดิ์ยังเป็นหนุ่มน้อย กินเหล้ากินเบียร์ไม่เก่งกินนิดๆหน่อยๆเบียร์บอกว่ากินแล้วมันขมกินไม่ได้ พี่อ้อยก็นั่งกินไป จนกระทั่งว่าเบียร์หมดไปหลายขวด พี่อ้อยรู้สึกว่าพี่อ้อยจะเมาแล้ว ศักดิ์ก็บอกพี่อ้อยว่าพี่อ้อยกลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้เราจะต้องทำงานอีก พี่อ้อยก็กลับ ศักดิ์ก็ประคองพี่อ้อย ขึ้นบ้าน แล้วเปิดประตูพาประคองพี่อ้อยไปถึงที่นอน และประคองร่างพี่อ้อยให้นอนลง พี่อ้อยก็เอามือ แล้วกระชากศักดิ์ก็เลยล้มทับลงบนร่างของพี่อ้อย เสียวสันหลังไปวาบใหญ่ เพราะศักดิ์ไม่เคย โดนผู้หญิงมาก่อนความรู้สึกมันรุ่มร้อนเหลือเกิน ศักดิ์กับพี่อ้อย ก็นัวเนียกันอยู่อย่างนั้น ขณะนั้น ศักดิ์ก็อุทานออกมาด้วยเสียงเบาๆว่า ทนไม่ไหวแล้ว และแล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไป จนกระทั่งเกือบสว่าง ทั้งสองก็ลุกจากที่นอนไปอาบน้ำ ในห้องน้ำ พี่อ้อยอาบอยู่ ศักดิ์ก็ได้ยินเสียง พี่อ้อยครวญเพลงเบาๆดังออกมาจากห้องน้ำ แสดงว่า พี่อ้อยมีความสุขในวันนี้ หลังจากนั้น ทั้งสอง ก็พลอดรักกันอย่างนี้ เวลาผ่านไปครบ5 วัน พ่อแม่ของศักดิ์ก็ได้กลับมา อย่างที่ร้าน ทั้งสอง ก็หยุดการปฏิบัติการของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ใครรู้เรื่องราวเหล่านี้ วันเวลาก็ผ่านไปหลายวัน หลายเดือน วันหนึ่ง พี่อ้อยได้รับจดหมาย จากทางบ้าน ใจความในจดหมายมีว่า อ้อยจะต้องกลับบ้านไปแต่งงาน ศักดิ์เมื่อได้ทราบ ก็โศกเศร้าเสียใจ ไม่อยากจะให้พี่อ้อยจากเขาไปเลย แต่แล้ว การดำเนินการต่างๆก็ต้องไปตามรูปแบบของมัน เช้าวันใหม่พี่อ้อยบอกศักดิ์ว่าน้องศักดิ์ ไปส่งพี่หน่อยนะที่สถานีรถไฟ ผมก็มีความยินดี ศักดิ์พูด ก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟเพื่อไปส่งพี่อ้อย เมื่อซื้อตั๋วอะไรเสร็จเรียบร้อย ขณะที่คุยกันอยู่นั้น รถไฟจะออกแล้ว ผู้โดยสารที่ไม่ไปรถไฟ ให้ลงมาข้างล่าง นั่นคือความหมายของรถไฟ ผมก็ตัดสินใจลงมา ผมยืนจ้องพี่อ้อย พี่อ้อยก็ยืนจ้องผม พี่อ้อยยืนอยู่ที่หน้าต่าง ยกมือขึ้น มองไปที่พี่อ้อย เราทั้งสอง ได้มองตาต่อตาจ้องกัน บอกถึงความเศร้าความโศกความพลัดพรากจากกัน ผมคิดถึงพี่ ในใจมันพูด ในใจมันครวญคราง ผมรักพี่ สัก ครางมาเบาๆ เรารักกันไม่ได้ สวัสดีครับ